ออกแบบนี้ทุกต้นไหม
ออกแบบนี้ทุกต้นไหม
ทุกต้นนะ
ไปดู
ไป
ต้องไปดู
อ่าอ่าต้องไปดู
ไปไปดูสักกัน
เออเดิน
ด้วยตาตัวเอง
พี่
เดิน
พี่นำหน้าเลย
เดินดูเองเลย
มันจะขับดูเนี่ย
นี่นะโอ้แล้วเข้าไปชี้ด้วยพี่
อ่า
เป็นแบบนี้ทุกต้นเลย
ทุกต้นนะ
มีต้นที่ไม่ออกบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีอะ
ไม่มีเลยเหรอ
ต้นที่ไม่ออกไม่มีเลย
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
ติดทุกกิ่งเลยนะ
ทุกกิ่งเนี่ย
จริง
โอ้มันไม่เว้นให้เลย
บนยอดบนยอดนู่น
สวัสดีคร
สัวัส
บ
สวัสดีจ้า
ดีครับ
งวดนี้ทำดอกเป็นยังไงบ้างครับผม
ดอกดก
ดอกดกด้วยเหรอ
ครับ
มันดกยังไง
เต็
เต็มกิ่งมันเลย
บอกเขาว่าเต็มต้นเลย
อ่าเต็มต้น
ดูเอาเลยเนี่ย
เออ เอาดูเอาเลยเหรอ
ด้วย
ฉีดไปกี่ครั้งตอนทำดอกเนี่ย
ถ้าว่าตอนตอนทำดอก เอถ้าว่าทำใบก็สิบห้าวันเนาะ
ครับ
ทำดอกก็เจ็ดวัน เจ็ดวันฉีด เจ็ดวันฉีด
เจ็ด ฉีดไปครั้งหนึ่ง แล้วก็เว้นระยะเดือนหนึ่ง
ใช่
แล้วดอกออก
ใช่
ออกครั้งแรกเป็นยังไงบ้างนึกว่ามันดีไหมนึกว่าที่ยังตอนเห็นดอกตอนเล็กๆเริ่มออกอะ
มันก็เริ่มเริ่มมาตลอดเนาะ
อ่า
เริ่มมาจนเต็มเต็มกิ่งเต็มแขน
คิดว่ามันมันจะไอออกเยอะไหมตั้งเห็นตอนแรกที่มันเริ่มเป็นตาปลาเป็นอะไรออกมานี่
ก็ไม่
คิดว่า คิดว่าออกเยอะ
อืม
เพราะอะไร
เพราะมันออกมาเยอะเลย
เหรอ
เออ มันมันออกมาแบบว่าง่ายกว่าทุกปีอะ
เหรอมันเป็นอย่างทุกปีมันต้องฉีดหลายรอบเหรอ
ทุกปีมันไม่เคยได้ขนาดนี้เลย
ประมาณไหนทุกปีที่ได้เนี่ย
มันได้
ครึ่งหนึ่งของนี่
ครึ่งเดียวเนี่ย
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ครึ่งสวนนะ
เห็นดอกเต็มต้นอย่างเงี้ย ทุกกิ่งทุกแขนงเลยเนี่ย ใช้อะไรฉีดบ้างครับ
ใช้อีแมกมาลาวา แล้วก็ผสมยาเปิดตาอีกนิดหน่อย
อืม
ครับ
เออ
ผมอยากเปิดตาดอก
ใช่ ผสมยาเปิดตาดอก
ฉีดครั้งเดียวเลยไหมเห็นเห็นเห็นดอกเนี่ย
ฉีดประมาณสองหนเนาะสองหนมาเต็ม พอได้ครึ่งเดือนเนาะอ่ะ แล้วดอกก็เต็ม
แล้วใบมันไม่ไหลเหรอ
ไม่ไหล
ไม่ไหลอะ
ไม่ไหลใช่ไหม
เออ
อ๋อยอดไม่เดินใช่ไหม
ไม่เดิน
ไม่เดิน
โอ้
พอพอ
มันเดินมานิดเดียวแล้วมันก็เบะเขียว
ครับ
อืม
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 ทีแรกคิดว่าถ้าใช่ลาวากลัวจะไหลเหมือนกันนะ
อืม
เออ เพราะว่าที่
แต่แต่ใช้แล้ว
ไม่ไหล
อื ม
ฉีดทั้งใบ ฉีดทั้งดอกเนี่ย ไม่ไม่มีไรอะ่ะ
ไม่มีไหลเลย
เออ
คือดอกคือใบก็จะหยุด
ใช่
พอใบหยุดปุ๊บ ดอกจะมาแทน
ใช่
คือเวลาฉีดนี่ก็ฉีดผ่าดอกเลยใช่ไหมฮะ
ยัง ยังต้องเด็ดทิ้งอีกเนี่ย
ใช่
อะ
ยังต้องเด็ดทิ้งอีก
ยัง
ฉีดผ่าดอกเลย
มันเอาไว้หมดนี่ไม่ได้
ต้องตัดทิ้งเลยใช่ไหมนี่
ต้องต้องเอาอีกออกอีก
อืม
อ๋อต้องเด็ด
ตัด
แต่ที่นี่
ทิ้ง
อืม
เลี้ยงไว้เผื่อไง
ตัดมากี่รอบแล้วนี่ต้นนี้นี่
โอ้ยสองรอบ
สองรอบแล้ว
ตั้งแต่ทำมานี่เคยเห็นดอกเยอะแบบนี้หรือยังเนี่ย
ยังไม่เคยเลย
ทำมากี่ปีแล้ว
ทำมาสามปีปีนี้
สามปี
คิดว่าแมกมากับลาวาเนี่ย มันตอบโจทย์กับทุเรียนของพี่ยังไงบ้าง
ดีมาก
ทำให้ดอกดอกทำให้ดอกออกดีแล้วก็ใบหนาใบเขียวทำให้ต้นสมบูรณ์
อืม
คือดีตั้งแต่ตอนทำใบสะสมอาหารเลย
ใช่
ใช่
ตอนนั้นใช้ตลอดไหมหรือว่ามีตัวอื่นผสมด้วย
ใช้ตลอด
ใช่ตลอดแล้วก็ อืมไม่ค่อยไม่ค่อยเด็ด
อย่างอื่นก็ นานๆผสมนิดหน่อย
เออ
อืมแต่หลักๆก็คือแมกมาลาวา
อืม
แล้วก็ผสมยาฆ่าแมลง
ใช่
ใช่
ตอนทำใบ
ใช่
เออ
ตอนนี้มีพวกเพลี้ยไฟหรือว่าไรแดงมากวนไหมตอนนี้
ไม่มีอะ
ไม่มีอะเนาะ
ไม่มีกวนเลย
ไม่มี มีตอนนั้นเพี้ยลงทิ้งเลย
ลายแดงเนาะลายแดง
เออเอ้ยไรแดงลงทิ้ง
ออกแบบนี้ทุกต้นไหม
ออกแบบนี้ทุกต้นไหม
ทุกต้นนะ
ไปดู
ไป
ต้องไปดู
อ่าอ่าต้องไป
ไปไปดูสักกัน
เออเดิน
ดูด้วยตาตัวเอง
พี่
เดิน
พี่นำหน้าเลย
เดิน เดินดูเองเลย
มันจะเข้าดูเนี่ย
นี่นะโอ้ไหนเข้าไปชี้เลยพี่
อ่า
เป็นแบบนี้ทุกต้นเลย
ต้นเนี่ย
มีต้นที่ไม่ออกบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีอะ
ไม่มีอะ
ไม่มีเลยเหรอ
ต้นที่ไม่ออกไม่มีเลย
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
ติดทุกกิ่งเลยนะ
ทุกกิ่งเนี่ย
ทุกจริง
โอ้มันไม่เว้นให้เลยอะ
บนยอดบนยอดนู่น
แล้วทำไมมันออกเยอะจังอะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย ปีที่แล้วไม่ออก ปีกี่กี่ปีต้นนี้นี่
เท่ากันแน่เนาะ
โหเท่ากันแน่หกปี
หกปี
เออ
ฟ้า
เออ
แต่ปีที่แล้วไม่มีสักดอก
ไม่มีอะ
ไม่มีอะก่อนปีก่อนนู่นเนาะปีก่อนนู่นแถบนี่ก็ไม่ออก
อ่า อ่า
เหรอ
เออ
คือ
มาออกปีนี้
คือแถบนี้ไม่ออกเลย
ใช่
ไม่อ๋อไปเนี้ย
สองสองปีมาแล้วนะที่ไม่ออกอะ
เหรอ
ปีนี้ปีที่สามเนี่ยที่ออกเนี่ยใช่แมกมาลาวาเนี่ย
เหรอ จากปีที่แล้วไม่ติดลูก
ใช่
ปีนี้ต้องได้ตัดทิ้ง
อ่า
โอ้ย มันจะอะไรขนาดนั้น
อืม
ถ้าดูอาดอกเต็มต้นขนาดเนี้ย คิดว่าจะได้ประมาณสักกี่ลูกครับ
ก็จะไว้ไว้ประมาณสักห้าสิบอะคือไม่แบก
ห้าสิบไม่แบกใช่ไหมครับ
ห้าสิบ
เป็นยังไงบ้างครับ ต้นนี้ดูแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ประทับใจยังไงครับ หลังจากใช้แมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาแล้ว พูดออกไหมฮะ <laughs> นั่นหรือว่าพูดไม่ออก
อืมพูด
ประทับใจ
พูดไม่ค่อยจะถูก
ดอกดกมาก
อืม
ก็คือให้ดูด้วยภาพนะ
อ่า ดูด้วยภาพ
ดูด้วยภาพ
เออ
อ่า
อธิบายด้วยภาพเลยทีนี้
อ่า ไปคิดกันเอาเอง
ครับ
พอมันออกอะเนาะที่แรกอะคิดนะ
ครับ
ว่ามันคงไม่ขนาดนี้
อืม
เออ แต่พอออกมานะ ไม่เท่าไหร่เลยมันเต็มหมด
เหรอ
แล้วออกทุกกิ่งอะ
เหรอ
เออ แล้วยังว่าเลย แสดงว่าอาหารน่ะเนาะ
สำคัญ
เออ มันเยอะ
อืม
อืม มันได้กินเยอะไง
อืม
มันแบบมันก็สมบูรณ์แล้วมันก็ออกดี เกิดจาก เอ่อที่ติดดอกดี ใบสวย ต้นสมบูรณ์ เกิดจากการใช้แมกมาลาวา
มั่นใจเลยใช่ไหมฮะ
มั่นใจเลยเหรอ
มั่นใจ
เพราะใช้ต่อเนื่องตั้งแต่ทำใบใช่ไหมฮะ
ใช่ทำใช่ทำใบแล้วก็ใช่ฉีด
โอ้
ตอนเปิดตาก็ฉีด แล้วก็เวลาเนี่ย ที่เป็นช่อดอกเนี่ย ฉีดผ่าดอกเลย
ฉีดผ่าดอกได้สบาย
โอ้
เออ ฉีดผ่าดอกเลย
ตอนฉีดพาดอกเนี่ย ใช้อะไรไปบ้างฮะ คือผสมอะไรไปบ้างในถัง
เราเราก็จะใช้ยาฆ่าแมลง แล้วก็แมกมาลาวา
อืม
เออ
แล้วตัวยาฆ่าแมลงเนี่ย แนะนำหน่อยครับ ใช้สูตรไหนครับ มันมียาเย็นยาร้อนหรือว่ายังไงฮะ
ยาฆ่าแมลงต้องใช้ยาเย็น เพราะว่ามันจะไปฉีดดอกผ่าดอกไง
ยาเย็น ครับ
เออทำให้ดอกไม่เสียหาย
โอ้ครับผมเพื่อเป็นความรู้เผื่อท่านเจ้าของสวนท่านอื่นเผื่อนำสูตรนี้ไปใช้จะได้ติดดอกดี แล้วก็ดอกดกๆอย่างนี้เหมือนกัน
พอใจไหมกับการที่เอาแมกมาลาวามาฉีดเนี่ย
พอใจพอใจ
เพราะว่า
เพราะว่าฉีดแล้วใบดี ดอกดี เออ
อืม
ที่เหลือก็จะรอผลดีครั้งหนึ่ง
ใช่
ลูกดีผลดี
เออ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ